นะครับอยู่กับผมราชาอดข้าวนะครับตำแหน่งจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะครับแต่ตำนาน อดข้าวจะอยู่กับคุณตลอดไป เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้นะครับอยู่กับผมราชาอดข้าวนะครับตำแหน่งจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะครับแต่ตำนาน อดข้าวจะอยู่กับคุณตลอดไปคำคมวันนี้นะครับก็นั่นแหละครับพูดมั่วๆไป <laughs> เดี๋ยวผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดู ID แปลกๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู ID แรกกันเลยนะครับโอ้โหช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้พากแบบแนวนี้ลิ้นพันด้วย โอเคผมไปเดี๋ยวเราใส่ ID แรกกันเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ18ตัวนะครับ ID นี้ผมเคยทำลงเมื่อประมาณ ปีที่แล้วนะครับก็ผ่านมา1ปีแล้ว เลิกออนเมื่อ30วันที่แล้วนะครับเหมือนจะไม่ได้เล่นเลยหรือเปล่าเอ้าทำไมมันค้นหาไม่เจอแล้วทุกคน เอ้าเมื่อปีที่แล้วมันยังค้นหาเจออยู่เลยทุกคนแล้วก็มันก็จะเป็นแบบว่า เป็นสัญลักษณ์ตาตรงนี้เป็นตาอีโวนะครับแต่เนี้ยค้นหาไม่เจอแล้วโอ้โหเสียดายอ่ะไม่ได้ดูเลยทุกคน ผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบพวก ID บั๊กของเกมหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าที่ว่า GM ทำให้มันหายไปเลยอย่างเงี้ย แบบ ID ที่สร้างขึ้นมาปีที่แล้วผมก็ยังเจออยู่นะทุกคนยังค้นหาได้นะใครที่ดูคลิปเก่าๆผมนะครับก็น่าจะเห็นอยู่นะปีนี้ไม่เจอแล้วทุกคนทุกคนลองเอาไปค้นหาดูนะว่าทุกคนเจอเหมือนผมปะ ID ต่อไปนะครับผมเป็น ID ที่ว่าคิวโคตรจะเยอะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าดูได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูนะครับ300863นะฮะแล้วก็783นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเข้าได้หรือเปล่าเฮ้ยเข้าไม่ได้อีกแล้วทุกคน โอ้ผมเสียดาย ID อ่ะ ID แบบ ID เนี้ยคิวโคตรเยอะเลยนะครับเหมือนจะเป็นแบบว่า ไม่รู้ว่าเขาไปเล่นโปรหรือเขาไปเล่นอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็โดน GM แบบว่าแบน อะไรเงี้ยผมเข้าไปดูอ่ะคิวประมาณ 30,000 40,000 ตัวทุกคนแต่ว่ามันดูไม่ได้อ่ะโอ้โหเสียใจว่ะทุกคน2 ID แล้วนะครับวันนี้ผมมีมา6 ID เองอ่ะ2 ID ดูไม่ได้แล้วนะครับไปครับผม ID ต่อไปนะฮะไม่รู้ว่าจะดูได้หรือเปล่านะครับ1725นะครับ193082นะครับไม่รู้ว่าจะดูได้อีกหรือเปล่านะฮะเวล11ขอให้ดูได้ID นี้ขอดูได้ มี IG บอกด้วยนะครับเลิกออนเมื่อ30วันที่แล้วเลเวล11นะครับแต่ว่าทุกคนคิดว่าไอ้ขั้นเนี้ย5เท่าไหร่วะทุกคน 52,241 เนี่ย ทุกคนลองเอาไปคูณ3ดูนะครับมันก็จะตกอยู่ประมาณ 150,000 อ่ะ 150,000นะครับ 150,000 เอ้ย 150,000 เพชร150,000 เพชรแล้วทุกคนก็ลองเอาไปหารกับแบบเท่าไหร่วะทุกคนหารไม่รู้ว่ามันขั้นเท่าไหร่เหมือนกันทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ ผมก็ใครคิดถูกก็ลองคิดดูนะครับว่ามันตกเป็นเงินประมาณกี่บาทนะครับขั้นหนึ่งมันอยู่ประมาณ30เพชรนะครับถ้าเราซื้อนะแต่ไม่รู้ว่าเขาซื้อไว้ทำไมเหมือนกันนะครับแล้วก็สกอร์เล่นก็มีแค่5ตานะครับ Q d อยู่ที่62 6.2นะครับ สกอร์การเล่นมีนิดเดียวเองทุกคนเห็นปะ เนี่ยอันนี้ก็มีแค่24ตายนะครับ 4v4 ได้เล่นหรือเปล่าเดี๋ยวดูหน่อยละกัน 4v4 ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็สามารถลองไปค้นหาดูได้นะครับ ใครที่สงสัยนะครับ ID ต่อไปนะครับผมเป็น ID ของ GM หรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะเป็น GM เซิร์ฟนอกหรือเปล่าไม่รู้นะ 220528068 นะฮะ โอเค ไป เฮ้ย เอ้า โดนแบนไปแล้วเหรอ หรือยังไง ตอนแรก มันจะมีรูปแบบว่าเป็นสัญลักษณ์เหมือนตา Steam อยู่ตรงเนี้ยทุกคน เอ้า มันเป็น ID GM นะทุกคนแบบ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะทุกคน คือแบบ เขาเติมขั้นไว้โคตรของโคตรเยอะเลยทุกคน แต่ว่าโดนแบนหรือ ID มันหายหรือยังไงผมงงว่ะทุกคน เดี๋ยวใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ เมื่อปีที่แล้วมันยังค้นเจออยู่เลยนะครับ ผมเอาขึ้นรูปโชว์แล้วกันเนาะโอเคผมไป ID ต่อไปนะครับผม ID ต่อไปนะครับผมเป็น ID หลอนๆนี่แหละทุกคน 2 3 4 5 6 7 8 3 นะครับ คือ ID นี้มันก็ค้นหาไม่เจอนะทุกคน ผมไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันถึงค้นหาไม่เจอนะฮะเอ้ผมก็ไม่เป็นไร ไป ID ต่อไปนะครับ ผมไม่ได้ดูตั้งหลาย ID ทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 ID นี้ rank Grand อ๋อ ID นี้ผมทำไปแล้วนะครับ เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ มีน้องเขาส่งมาให้นะครับ ก็ทำไปแล้วนะทุกคน ผู้มีประสบการณ์ อะไรแบบผมชอบไอ้ตรงตา VP ตรงนี้ เห็นเขาบอกว่ามันจะได้แต่นักแข่งหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูสกอร์นิดนึงนะว่าเขายิงหัวโหดหรือเปล่า อัตรายิงหัวที่ 9.41 นะครับ kill death อยู่ที่ 6.87 นะครับ เหมือนจะเป็นนักแข่งหรือเปล่า นี้ผมไม่ชัวร์นะครับ โอเคผมก็มันค้นหาไม่เจอเดี๋ยวลองเติม 9 ตัวหนึ่งนี่9 ตัวหนึ่ง ครับเฮ้ย9ตัวหนึ่ง 1 2 3 4 5 7 8 9 ก็เจอว่ะ แต่ว่ากดเข้ามาเป็น ID หลอนเฉยว่ะทุกคน หลอนเฉย โอเคผมไปเดี๋ยวดู ID นี้มั่งนะครับ 59 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะ 58 ตัวมันก็มีนะทุกคน แต่ว่ามันเป็น ID ของ 55 อันนี้ผมเคยทำลงแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราเติม 5 ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น 59 ตัวมันก็จะเจออีกนะ เห็นไหม เนี่ย เห็นว่ามีสิทธิ์ขั้นสูงอยู่ 2 อันทุกคน โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวตะเปียวขายถั่ว เนี่ยปะโคตรเท่ทุกคน <laughs> คือแบบ นั่นแหละครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมหา ID แปลกๆ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแน่นอนนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม